ครับสำหรับการวัดผลแพ้ชนะในเกมการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับนั่นคือการทำแต้มนะครับให้ได้มากกว่าคู่แข่งโดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันนะครับนั่นก็คือลูกบาสเกตบอลนะครับเบอร์เจ็ดสำหรับการแข่งขันในประเภทชายนะครับเบอร์หกสำหรับการแข่งขันในประเภทหญิงนะครับและลูกบาสเกตบอลในประเภทการแข่งขันสามคนนะครับจะใช้ลูกบาสเกตบอลเบอร์หกนะครับแต่น้ำหนักเบอร์เจ็ดนะครับขนาดของสนามนะครับมีความยาวทั้งหมดยี่สิบแปดเมตรนะครับกว้างสิบห้าเมตรโดยห่วงนะครับมีความสูงประมาณสิบฟุตหรือ สามจุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ โดยในทีมแต่ละทีมนะครับจะประกอบไปด้วยผู้เล่นนะครับจำนวนสิบสองคนนะครับโดยสามารถลงสนามได้ทีมละห้าคนนะครับในสนามประกอบไปด้วยตำแหน่งดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง Point Guard นะครับตำแหน่งที่สอง Shooting Guard ตำแหน่งที่สาม Small Forward ตำแหน่งที่สี่ Power Forward และตำแหน่งที่ห้า Center นะครับดังภาพ การเริ่มเกมการแข่งขันบาสเกตบอลห้าคนนะครับกระทำได้โดยการกระโดดปัดลูกบาสเกตบอลนะครับหรือ tip off บริเวณกึ่งกลางสนามนะครับโดยผู้เล่นจะมีสิทธิ์เพียงแค่ปัดลูกบาสเกตบอลไปให้กับผู้เล่นทีมเดียวกันเท่านั้นนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะกระโดดขึ้นไปและคว้าบอลจับสองมือนะครับถ้ากระทำเช่นนั้นนะครับจะเป็นการกระทำละเมิดกติกานะครับโดยผู้ตัดสินจะตัดสินให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้บอลในทันทีนะครับการเคลื่อนที่ในเกมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนะครับสามารถกระทำได้โดยการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับให้กับผู้ร่วมทีมของเรานะครับหรือเคลื่อนที่โดยการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลนะครับโดยการเดาะลูกบาสเกตบอลกลับสู่มือไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่กำลังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการทำแต้มกันบ้างนะครับการทำแต้มจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นฝั่งที่ครอบครองบอลยิงนะครับหรือชูตลูกบาสเกตบอลนะครับลงห่วงของทีมฝั่งตรงข้ามโดยจะได้สองแต้มก็ต่อเมื่อยิงลงภายในพื้นที่เส้นโค้งนะครับหรือว่าภายในเขตสองคะแนนนะครับหรือว่าจะเป็นการยิงระยะกลางหรือไม่ก็เป็นการยิงใต้แป้นนะครับล้วนได้สองคะแนนนะครับแต่ถ้ายิงลูกบาสเกตบอลลงนะครับภายนอกเขตเส้นโค้งหรือว่าเขตสามแต้มนะครับถ้ายิงลงจะได้คะแนนทั้งหมดสามคะแนนนะครับ และลูกโทษหรือว่าฟรีโทนะครับในเกมกีฬาบาสเกตบอลจะได้ลูกโทษละหนึ่งคะแนนนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของการป้องกันในเกมกีฬาบาสเกตบอลนะครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งการครอบครองบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการบล็อกนะครับลูกที่เรายิงการ rebound หรือว่าการเก็บลูกที่เรายิงพลาดนะครับหรือลูกที่เขายิงพลาดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการขโมยลูกบาสเกตบอลนะครับจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับเพื่อนำบอลไปทำคะแนนเสียเองนะครับ ในส่วนระยะเวลาของการแข่งขันนะครับในเกมกีฬาบาสเกตบอลนะครับจะเล่นทั้งหมดสี่ช่วงนะครับช่วงละสิบนาทีในกติกาฟีบ้านะครับหรือมือสมัครเล่นส่วนใน เอ็น บี เอ จะเล่นทั้งหมดสี่ช่วงนะครับช่วงละสิบสองนาทีนะครับ เมื่อหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ทีมไหนที่ทำแต้มได้มากกว่านะครับ ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ บาสเกตบอลไม่มีการเสมอนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเสมอนะครับ หรือว่าแต้มเท่ากันจะต้องต่อเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะนะครับ โดยต่อเวลาช่วงละ ห้า นาทีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้ชนะการแข่งขันนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงการทำผิดกติกานะครับในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง violation นะครับ หรือว่าการผิดระเบียบ หรือว่าการละเมิดซึ่งกติกานะครับ และ สอง นะครับ นั่นคือการฟาวล์นะครับ โดยผมจะอธิบายการผิดระเบียบนะครับ หรือ violation ข้อที่สำคัญสำคัญในกีฬาบาสเกตบอลก่อนนะครับครับสำหรับการผิดระเบียบในข้อแรกนะครับ นั่นก็คือ shot clock violation นะครับ หรือเวลาในการบุก ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครอบครองลูกบาสเกตบอลแล้วนะครับ พวกเขามีเวลาในการบุกทั้งหมด ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ โดยจะต้องยิงลูกบาสเกตบอลให้ลงห่วง หรือโดนห่วงบาสเกตบอลภายในเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ หากเลยเวลาที่กำหนดนะครับ ผู้ตัดสินจะตัดสินให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้บอลในทันทีนะครับ แต่ถ้ายิงโดนห่วงนะครับ และทีมที่เป็นฝ่ายยิงเก็บลูกบาสเกตบอลที่ยิงพลาดได้นะครับ shot clock จะรีเซ็ตใหม่เป็น สิบสี่ วินาที เพื่อให้ทีมบุกนะครับทำการบุกต่อนะครับ แต่ถ้ายิงโดนห่วงนะครับ และทีมที่เป็นฝ่ายรับเก็บลูกบาสเกตบอลที่ยิงพลาดได้นะครับ shot clock จะรีเซ็ตเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นฝ่ายรับนะครับ บุกต่อใน play ถัดไปนะครับ ต่อไปเป็นการผิดระเบียบของการ double dribble นะครับ หรือว่าการเบิ้ลบอลนะครับ โดยหนึ่งการครองบอลนะครับ ผู้เล่นสามารถเลี้ยงลูกบาสเกตบอลได้นะครับ แต่เมื่อจับสองมือแล้วนะครับ ผู้เล่นไม่สามารถเลี้ยงลูกบาสเกตบอลได้อีกนะครับ สามารถเลือกได้สองอย่างนะครับ นั่นคือการส่งนะครับ หรือไม่ก็การยิงนะครับ ถ้าเลี้ยงลูกบาสเกตบอลอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่จับลูกบาสเกตบอลไปแล้วสองมือนะครับ จะเป็นการกระทำผิดกติกาในข้อหา double dribble นะครับ หรือว่าการเบิ้ลบอลนะครับ ผู้ตัดสินจะตัดสินให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้บอลในทันทีนะครับ ต่อไปเป็นการผิดระเบียบในส่วนของการ traveling นะครับ หรือว่าการ walking นะครับ การทำผิดกติกาข้อนี้นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นนะครับที่ครอบครองบอลก้าวเท้าเกินสองก้าวในขณะที่ไม่ได้เดาะลูกบาสเกตบอลอยู่นะครับ ในส่วนของขาหลักนะครับ ถ้าขาหลักหลุดออกจากพื้นก่อนที่จะมีการเลี้ยงลูกหรือว่าเดาะลูกบาสเกตบอลก่อนนะครับ ก็จะเป็นการ traveling เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปจะเป็นกติกา สาม วินาทีนะครับ โดยผู้เล่นนะครับจะต้องไม่อยู่ในเขตกำหนดเวลาของฝ่ายตรงข้ามนานเกิน สาม วินาทีต่อเนื่องกันนะครับ ในขณะที่ทีมของเขานะครับกำลังครอบครองบอลอยู่ในแดนหน้านะครับ และนาฬิกาแข่งขันกำลังเดินอยู่นะครับ โดยเขตกำหนดเวลาจะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ที่ผมได้ทำแอนิเมชันไว้ให้นะครับ ต่อไปเป็นกติกา แปด วินาทีนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ผู้เล่นนะครับในแดนหลังของทีมนั้นนะครับได้ครอบครองบอลนะครับ ทีมนั้นจะต้องทำให้ลูกบอลขึ้นไปอยู่ในแดนหน้าภายในเวลา แปด วินาทีนะครับ ต่อไปเป็นการผิดระเบียบในเรื่องของลูกบอลกลับสู่แดนหลังนะครับ หรือว่าการ backcourt violation นะครับ โดยกติกาข้อนี้นะครับ ทีมที่ครอบครองบอลนะครับในแดนหน้าของเขานะครับ จะต้องไม่ทำให้ลูกบอลนะครับ กลับสู่แดนหลังของเขานะครับ บทลงโทษนะครับนั่นก็คือจะให้ลูกบอลแก่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อส่งเข้าเล่นในแดนหน้าของเขานะครับ ณบริเวณที่ใกล้กับที่มีการละเมิดกติกาที่สุดนะครับ ยกเว้นแนวใต้กระดานหลังนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับเลี้ยงลูกบาสเกตบอลหลุดมือออกไปเองนะครับ บริเวณแดนหลังนะครับ และไปจับลูกบาสเกตบอลนะครับ โดยที่ไม่กระทบกับผู้เล่นฝ่ายป้องกันเลยนะครับ การกระทำเช่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ backcourt violation นะครับ หรือว่าลูกบอลกลับสู่แดนหลังนะครับ ต่อไปเป็นการผิดระเบียบในส่วนของการ goaltending และ basket interfere นะครับ โดยในส่วนของกติกา goaltending นะครับ นั่นก็คือการห้ามผู้เล่นนะครับ สัมผัสลูกบาสเกตบอลนะครับ ในขณะที่ลอยลดระดับต่ำลงมาที่ห่วงตาข่ายนะครับ หรือหลังจากที่ลูกบาสเกตบอลได้กระทบกระดานหลังไปแล้วนะครับ โดยหากเกิดการละเมิดการ goaltending นะครับ จะให้คะแนนแก่ผู้เล่นในทีมบุกนะครับ โดยเปรียบเสมือนลูกบาสเกตบอลได้ลงห่วงตาข่ายนะครับและ basket interfere นะครับนั่นก็คือการห้ามผู้เล่นนะครับสัมผัสลูกบาสเกตบอลหลังจากที่บอลกระทบห่วงหรือทำการจับดึงรบกวนห่วงและตะข่ายในขณะที่ลูกบาสเกตบอลนะครับยังมีโอกาสลงห่วงอยู่นะครับ โดยถ้าหากเกิดการกระทำผิดนะครับในผู้เล่นฝ่ายป้องกันนะครับจะให้คะแนนแก่ผู้เล่นฝ่ายบุกนะครับ แต่ถ้าเกิดการกระทำผิดนะครับในผู้เล่นฝั่งที่ครอบครองบอลนะครับจะให้ลูกบาสเกตบอลนะครับแก่ผู้เล่นฝ่ายป้องกันทันทีนะครับ ครับแล้วก็เพื่อไม่ให้วิดีโอมีการยืดเยื้อมากเกินไปนะครับ ผมก็ได้ทำการสรุปการผิดระเบียบในข้ออื่นไว้ให้ดังนี้นะครับ ต่อไปผมจะพูดในเรื่องของการฟาวล์นะครับ การฟาวล์หมายถึงการละเมิดกติกาที่เกี่ยวข้องกับการถูกต้องตัวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่ผิดกติกาหรือพฤติกรรมที่ไม่ใช่วิสัยของนักกีฬานะครับ โดยการฟาวล์นะครับจะพิจารณาจากหลักการรูปทรงกระบอกนะครับ นั่นก็คือการกำหนดพื้นที่สมมุติภายในรูปทรงกระบอกของผู้เล่นนะครับ โดยมือและแขนทั้งสองข้างนะครับ อาจยื่นไปข้างหน้าได้นะครับ แต่จะต้องไม่ล้ำพื้นที่ทรงกระบอกของตนเองเมื่อเกิดการปะทะกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้ำพื้นที่ทรงกระบอกของตนเองเมื่อเกิดการปะทะกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผู้เล่นคนนั้นนะครับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการฟาวล์นะครับโดยถ้าหากผู้เล่นทีมบุกนะครับเข้าไปปะทะผู้เล่นทีมรับในขณะที่ผู้อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะครับ และผู้เล่นทีมบุกได้เข้าไปปะทะในขณะที่ผู้เล่นทีมรับได้รักษาพื้นที่ของตนเองไว้นะครับ และผู้เล่นทีมบุกนะครับไม่ว่าจะอยู่บนพื้นที่หรือลอยตัวกลางอากาศนะครับจะต้องไม่ทำให้เกิดการปะทะกับผู้เล่นฝ่ายป้องกันนะครับที่อยู่ในตำแหน่งการป้องกันที่ถูกกติกานะครับโดยการใช้แขนนะครับทำให้ตัวเขามีพื้นที่ว่างมากขึ้นหรือการผลักออกนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้แขนในการดึงนะครับการเหนี่ยวหรือการใช้ศอกในการชนนะครับรวมไปถึงการกางขาหรือแขนของเขาให้ออกกว้างนะครับจนทำให้เกิดการปะทะกับฝ่ายป้องกันในระหว่างการยิงประตูหรือทันทีภายหลังการยิงประตูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการฟาวล์ในทีมบุกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการฟาวล์ในทีมรับกันบ้างนะครับการฟาวล์ในทีมรับนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นทีมรับนะครับล้ำเขตพื้นที่ทรงกระบอกของตนเองในระหว่างการปะทะหรือป้องกันผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยการฟาวล์ทีมรับนะครับถ้าเกิดการกระทำฟาวล์นะครับในขณะที่ผู้เล่นทีมบุกอยู่ในท่าทางระหว่างการยิงประตูนะครับหรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า act of shooting นะครับผู้เล่นทีมบุกจะได้ชูตลูกโทษนะครับโดยจำนวนของการชูตลูกโทษนะครับจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผู้เล่นนะครับในการกระทำฟาวล์นะครับโดยหากผู้เล่นทีมรับกระทำฟาวล์ผู้เล่นทีมบุกในขณะที่ผู้เล่นทีมบุกอยู่ในระหว่างการยิงสองแต้มนะครับหรือว่าภายในเขตเส้นโค้งนะครับผู้เล่นทีมบุกคนนั้นนะครับจะได้ชูตลูกโทษจำนวนสองลูกนะครับแต่ถ้าหากกระทำฟาวล์ในขณะที่ผู้เล่นทีมบุกกำลังชูตหรือว่ายิงประตูนอกเขตสามคะแนนนะครับหรือว่าภายนอกเส้นโค้งผู้เล่นทีมบุกคนนั้นนะครับจะได้ชูตลูกโทษจำนวนสามลูกนะครับแต่ถ้าเกิดการกระทำฟาวล์นะครับในขณะที่ยิงและผู้เล่นทีมบุกชูตลูกหรือยิงลูกลงด้วยนะครับให้ลูกนั้นนะครับนับคะแนนนะครับและจะได้ชูตลูกโทษเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ ถ้าทำฟาวล์ครบ ห้า ครั้งในกติกาฟีบ้าหรือมือสมัครเล่นนะครับและ หก ครั้งนะครับสำหรับกติกา เอ็น บี เอ นะครับผู้เล่นคนนั้นนะครับจะถูก disqualify นะครับหรือว่าให้ออกจากการแข่งขันนะครับและการฟาวล์ทีมนะครับนั่นก็คือการฟาวล์ภายหลังที่ทีมนะครับได้กระทำฟาวล์ครบ สี่ ครั้งนะครับในหนึ่งช่วงการเล่นนะครับเมื่อทีมอยู่ในสถานการณ์ของการลงโทษฟาวล์ทีมนะครับการทำฟาวล์บุคคลของผู้เล่นครั้งถัดไปนะครับที่ได้กระทำต่อผู้เล่นนะครับที่ไม่ได้อยู่ในท่ากำลังยิงประตูนะครับจะต้องถูกลงโทษโดยการโยนโทษสองครั้งนะครับแทนการส่งบอลเข้าเล่นนะครับโดยผู้เล่นที่ถูกกระทำฟาวล์นะครับจะเป็นผู้โยนโทษนะครับ ต่อไปนะครับผมจะอธิบายในส่วนของการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬานะครับการฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬานะครับเกิดขึ้นจากการปะทะตัวของผู้เล่นนะครับซึ่งกรรมการนะครับจะตัดสินพิจารณานะครับจากการปะทะนะครับที่ทำให้เกิดการปะทะที่รุนแรงนะครับเกินเหตุจำเป็นนะครับโดยทีมที่ถูกกระทำฟาวล์นะครับจะได้ชูลูกโทษนะครับสองหรือสามลูกแล้วแต่กรณีนะครับและจะตามด้วยการส่งบอลเข้าเล่นนะครับต่อไปนะครับผมจะพูดถึงการฟาวล์เทคนิคนะครับการฟาวล์เทคนิคนะครับไม่เกี่ยวกับการถูกต้องตัวกันกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่แสดงออกถึงการกล่าววาจาดูหมิ่นนะครับหรือถูกต้องตัวผู้ตัดสินนะครับกรรมการเทคนิคเจ้าหน้าที่โต๊ะหรือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับใช้ภาษาหรือแสดงท่าทางทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะครับหรือยั่วยุผู้ชมนะครับ หลอกเล่นฝ่ายตรงข้ามหรือปิดบังสายตาด้วยการโบกมือไปมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการฟาวล์เทคนิคนะครับ โดยบทลงโทษนะครับ จะขานเป็นฟาวล์เทคนิคต่อผู้เล่นนะครับ และจะให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ โยนโทษหนึ่งครั้ง ตามด้วยการส่งบอลเข้าเล่นนะครับ จากนอกสนามนะครับ และแน่นอนครับผู้เล่นนะครับจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันนะครับ เมื่อเขาถูกปรับฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬาสองครั้งนะครับ หรือถูกขานฟาวล์เทคนิคสองครั้งนะครับ หรือถูกขานฟาวล์ผิดวิสัย และถูกขานฟาวล์เทคนิคอย่างละครั้งนะครับ